สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ขอประชาสัมพันธ์คำถามคำตอบประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ดังนี้ค่ะ คำถามที่ 1 หน่วยงานของรัฐได้ทำสัญญาจ้างก่อสร้างแล้ว ต่อมามีการปรับลดคืนค่าเสาเข็ม ในกรณีนี้การหักคืนค่าเสาเข็มจะคำนวณจากราคาในสัญญา หรือจากราคาตามใบแจ้งปริมาณงานและราคาหรือราคากลาง ในกรณีนี้ให้คำนวณหักคืนค่างานเสาเข็มจากยอดตามสัญญาจ้างค่ะ อ้างอิงจากหนังสือตอบข้อหารือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ที่กควงเล็บกวจ 0405.2/11688 ลงวันที่ 12 มีนาคม 2562 เรื่องข้อหารือการคำนวณการเปรียบเทียบคืนค่างานฐานรากตอกเสาเข็ม และฐานรากแผ่ค่ะ คำถามที่ 2 หน่วยงานของรัฐประกาศผลผู้ชนะการเสนอราคาแล้ว การแจ้งผลการพิจารณาของหน่วยงานให้ผู้ยื่นข้อเสนอได้รับทราบ กรณีที่ผู้เสนอราคาทุกราย เป็นผู้มีคุณสมบัติและข้อเสนอทางด้านเทคนิคถูกต้องครบถ้วน ต้องดำเนินการอย่างไร คำตอบก็คือ ให้หน่วยงานของรัฐแจ้งผลการพิจารณาให้ผู้เสนอราคาทุกรายทราบ โดยใช้แบบแจ้งผลการจัดซื้อจัดจ้างและแบบแจ้งเหตุผลเพิ่มเติมค่ะ ในกรณีนี้อ้างอิงหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ด่วนที่สุดที่กควงเล็บกวจ 0405.4/ว189 ลงวันที่ 29 มีนาคม 2566 เรื่องกำหนดแบบแจ้งผลการจัดซื้อจัดจ้างและแบบแจ้งเหตุผลเพิ่มเติมค่ะ คำถามที่ 3 กรณียื่นประกวดราคาในระบบ EGP มีผู้ยื่นราคารายเดียวจะต้องทำอย่างไร คำตอบก็คือ ให้คณะกรรมการพิจารณาผล เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเพื่อยกเลิกการประกวดราคาครั้งนั้น หรือดำเนินการต่อไปโดยไม่ต้องยกเลิกแล้วแต่กรณีค่ะ ในกรณีนี้จะอ้างอิงระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศ 2560 ข้อ 56 ค่ะ คำถามที่ 4 การจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์สิ้นสุดการเสนอราคาแล้ว และอยู่ระหว่างการพิจารณาผลการประกวดราคา แต่คณะกรรมการพิจารณาผลพบว่าการกำหนดรายละเอียดของประกาศมีความคลาดเคลื่อน หน่วยงานต้องดำเนินการอย่างไร คำตอบก็คือ ให้หน่วยงานของรัฐยกเลิกการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างในครั้งนั้น แล้วดำเนินการใหม่ให้ถูกต้องค่ะ ในกรณีนี้จะอ้างอิงระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศ 2560 ข้อ 53 ค่ะ คำถามที่ 5 กรณีข้าราชการเคยใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าซื้อบ้านในท้องที่เดิม ต่อมาได้รับคำสั่งให้ย้ายไปประจำสำนักงานในต่างท้องที่ ตามคำร้องขอของตนเอง ข้าราชการรายนี้จะยังสามารถใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าซื้อบ้านต่อไปได้หรือไม่ คำตอบก็คือไม่ได้นะคะ เพราะไม่เกิดสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้าน ไม่สามารถนำค่าเช่าซื้อบ้านในท้องที่เดิม มาเบิกจ่ายจากทางราชการได้ เนื่องจากเข้าข้อยกเว้นตามมาตรา 7 วงเล็บ 3 ค่ะ ในกรณีนี้จะอ้างอิงตามพระราชกฤษฎีกาค่าเช่าบ้านข้าราชการ พศ 2547 มาตรา 7 วงเล็บ 3 ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำถามคำตอบประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 และท่านยังสามารถติดตามสาระดีๆได้ที่ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์หรือโทร 04466516 อีเมล brm@cgd.go.th เว็บไซต์ www.cgd.go.th/brm หรือช่องทาง YouTube สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ขอบพระคุณค่ะ